สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากโรงเรียนสตรียะลาค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวจุฬาทิพย์หนูนาค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว Netnapa Thomthng ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาแสดงเรื่องสั้นกันค่ะ การขาดแร่ธาตุโพแทสเซียมค่ะ
เชิญรับชมได้เลยค่ะ
วันนี้อากาศดีจังเลยนะที่รักนู้นเราเดินไปเที่ยวทางนี้กันไหม
ช่วยด้วย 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 ช่วยอุ้มไปตรงนู้นหน่อยได้ไหม ไป ฮัลโหล มีคนเป็นลมค่ะ ที่ศูนย์เยาวชนส่งรถมารับหน่อยค่ะ
แฟนคุณเป็นอะไรมาคะ
อาการเขาเหมือนอ่อนแรงเหมือนกับหัวใจวายค่ะ
จากการตรวจร่างกายนะคะ แฟนคุณเป็นโรคขาดโพแทสเซียมค่ะ
ฮะ เป็นยังไงอะคะ
โพแทสเซียมจะทำงานร่วมกับโซเดียมในการควบคุมสมดุลของน้ำในร่างกาย และช่วยทำให้หัวใจเต้นเป็นปกติ โดยความเครียดทางด้านร่างกายและจิตใจอาจส่งผลให้ขาดโพแทสเซียมได้ หากโพแทสเซียมและโซเดียมในร่างกายเสียสมดุล จะทำให้การทำงานของเส้นประสาทและกล้ามเนื้อเสียไป ไฮโปไกลซีเมีย ภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำ จะส่งผลให้ร่างกายสูญเสียโพแทสเซียมได้ เหมือนกับการอดอาหารเป็นเวลานาน ท้องร่วงอย่างรุนแรง แหล่งที่พบโพแทสเซียมตามธรรมชาติได้แก่ โยเกิร์ต ผลไม้เปรี้ยว กล้วย ลูกพีช มันฝรั่ง แคนตาลูป มะเขือเทศ ผักใบเขียวทุกชนิด สะระแหน่ เม็ดทานตะวัน ถั่ว เป็นต้น ร่างกายอาจเป็นอันตรายต่อสุขภาพได้ หากรับประทานในปริมาณตั้งแต่ สิบแปด กรัมขึ้นไป
หมอจะช่วยได้นะคะ
ค่ะใจเย็นๆนะคะ เดี๋ยวหมอจะดูแลสุดความสามารถเลยค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ดีนะที่ไม่เป็นอะไรมาก ทีหลังต้องกินอาหารตามที่หมอสั่งนะ
ครับที่รักไปทำตามนะ
จ้า การแสดงวิดีโอครั้งนี้เรามีแขกพิเศษนะคะมาร่วมการแสดงของเราชื่อนายชนะพลไทยแก้วค่ะ ขอบคุณมากนะคะ